ฮู้ฮู้ฮู้เกือบตายวิ่งหนีกับไม่ทัน
เหี้ยฟอร์เรนเลือดน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ โคตรสุด
บอลอยละ
เอาตาย
ยังยังยัง อยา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 
ยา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 
เฮ้ย
เฮ้ยเอาอีกดีกันเอาอีก
เฮ้ยเอลสูติดแถบเอลสูติดแถบ อ้าว
ได้หมดเหรอได้หมดได้หมด
อ้าว เอามังกร
แบ่งบนแบ่งบน
ทริปเปิลคิว
เออ
อายาไม่ยอมตายเหรอน้อง ตายให้พี่สักตัวดิ
มา เจอคู่อริ มาดวลดาบกันโซโล
ถุงมือเสกถุงมือไม่โดนว้าวว้าวว้าว
เดี๋ยวมึงเจอตีนไก่กู
เชี่ย
ตีนไก่สเวดากอง
พี่จับได้พี่จับได้
เอาของกันอย่างนี้วะ
อือหือทุเรียน
เอาเกาะสะท้อนนี่วะ
สวยสวย
แค่นั้นแหละ
ได้หมดได้หมดได้หมด
แค่นั้นแหละ
ได้หมด อีกตัวไปไหนวะ
มาคอสไหว
อ๋ออยู่โน่น จบแม่งเลยนาคอสมัน
เร็วเด้อเร็วเด้อ
ขี้กระโปงดาก
เฮ้ยปากกระโปรงเด้อ เออเอาเลยเอาเลย ไม่ว่าจะสูงเออยิงป้อมยิงป้อมยิงป้อม ยิงปืนยิงเธอดังปิ้วปิ้วปิ้ว จบเลยจบเลย
ป้อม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  พอกดมึงจะเล็งได้
ปิ้วปิ้ว
ตายไปดีน้อง ไงเมดพี่โหดปะ
เอาเล่นยัง โหดโหด
โอ้เมดโหดเมดโหดน้อง ต้องเข้าไป
ก็ได้ที่ห้าอยู่
แล้วมันอ่อน
เท่เลย ไม่เล่นและ
เออ ของคุณที่สี่เอ้ากูอ่อนบอก
อ่ะ ผมตอนนี้สองดาวอยู่ครับ อาจจะหมดใจ
กดหมดยัง กดหมดแล้วบอกพี่หน่อยด้วย
ย้ายไปไหน
ขนาดเล่นไม่เป็นนะนี่
โอ้โห เลิกเล่นเถอะ
ไวโออะนะ
จริงๆไม่แน่นอน
ถ้าเล่นไม่เป็นขนาดนี้
ขอเล่นแท่งเลยเหรอ
เล่นไม่